ความฝันเมื่อวันวาน
หยุดเชื้อโควิดอยู่บ้านก็ดีนะ จะได้เล่นกับปังปอนทั้งวันเลยว่าแต่ทำไมถึงอยากสร้างยานอวกาศล่ะลูก
ก็ปอนอยากเป็นนักบินอวกาศ แล้วตอนเด็กๆพ่อต่ายอยากเป็นอะไรครับ
พ่ออยากเป็นเชฟขนมไทยนะ
ทำไมถึงอยากเป็นล่ะครับ
พอเวลากินขนมเราจะรู้สึกมีความสุขพ่อเองก็อยากทำให้คนมีความสุขเหมือนกันและที่สำคัญพ่อจะได้กินขนมทั้งวันเลย อยากกินขนมฝีมือพ่อละสิ <laughs> เอ๊ย่าเคยบอกว่าไงนะ แต่นขนมตาลฝีมือเชฟต่ายพร้อมเสิร์ฟแล้วครับ
บิ๊กน้ำลายยืดอยากกินใช่เปล่าอ่ะ
เป็นไงเป็นไงอร่อยไหมบิ๊กเอาอีกไหม ขายขนมเชฟต่ายได้ยังไง มากินชิ้นใหม่เลยนะเจ้าบิ๊ก
ช่วงล็อกดาวน์อย่าปล่อยเวลาผ่านไปเปล่าๆลงมือทำตามความฝันกันเถอะครับ